สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Podcast Talksi Gamer ที่จะพาทุกคนย้อนรอยประวัติศาสตร์วงการเกมกับผมนิกครับ
และผมบอสครับ วันนี้บอกเลยว่าเอาใจแฟนโซนี่โดยเฉพาะ เพราะหัวข้อเราคือ ตำนานเกมพา Sony PSP เครื่องเกมพกพาที่เปลี่ยนภาพจำของเกมพกพาไปตลอดกาล PSP หรือ PlayStation Portable มันไม่ได้เป็นแค่เครื่องเล่นเกม แต่มันคือความเท่ที่พกติดตัวได้ พูดแล้วคิดถึงเสียงเปิดเครื่องตอนโลโก้ PlayStation โชว์ขึ้นมาเลย
ย้อนกลับไปปี 2004 Sony เปิดตัว PSP อย่างยิ่งใหญ่ในญี่ปุ่น ก่อนจะวางขายทั่วโลกในปี 2005 ในตอนนั้นคู่แข่งหลักคือ Nintendo DS ที่ออกมาก่อนหน้าแค่ไม่กี่เดือน
แต่ความต่างชัดเจนเลยคือ Nintendo DS เน้นเกมแบบน่ารัก เข้าถึงง่าย เล่นได้ทุกเพศทุกวัย แต่ PSP มาแบบเท่ ดุดัน กราฟิกจัดเต็ม เกือบเท่า PS2 เลยนะ
หน้าจอสีขนาดใหญ่ถึง 4.3 นิ้ว แสดงผล 16:9 สมัยนั้นคือว้าวมาก และยังใช้แผ่นเกมแบบใหม่ ชื่อว่า UMD Universal Media Disc ด้วย
สิ่งที่ทำให้ PSP แตกต่างคือ มันไม่ได้แค่เล่นเกมได้ แต่ยังดูหนัง ฟังเพลง เปิดเว็บ โหลดเกมผ่าน Wi-Fi ได้ด้วยนะ
มีหลายคนใช้ PSP แทน iPod เลยด้วยซ้ำ โหลดเพลงใส่เมม แล้วพกไปฟังระหว่างเดินทาง
บอสระบบเมนูที่เรียกว่า XMB Cross Media Bar ก็ใช้ง่าย ดูล้ำ ดูหรู ดูแพงแบบโซนี่สุดๆ
เอาล่ะ มาถึงไฮไลท์ของวันนี้ เกมที่กลายเป็นตำนาน และเป็นตัวพา PSP ให้ทะยานขึ้นฟ้า
บอสเริ่มที่เบอร์หนึ่งเลยครับ Monster Hunter Portable Second G หรือที่แฟน ๆ เรียกกันว่า MH2G เกมนี้ไม่ใช่แค่ขายดี แต่มันคือปรากฏการณ์ทางสังคมในญี่ปุ่นเลยนะ
วัยรุ่นญี่ปุ่นสมัยนั้นจะพก PSP ไปโรงเรียน ไปนั่งเล่นตามร้านสะดวกซื้อ เล่นล่าแย้กับเพื่อน 4 คน ผ่านระบบ Ad Hoc คือเหมือนแลนพาร์ตี้ฉบับพกพา
และพอ Capcom ปล่อย Monster Hunter Portable Third นี่คือยอดขายระเบิดไปถึง 4 ล้านในญี่ปุ่นภายในไม่กี่เดือน
ยังมีอีกหลายเกมระดับท็อป เช่น God of War Chains of Olympus และ Ghost of Sparta Crisis Core Final Fantasy VII Persona 3 Portable Dissidia Final Fantasy ปาตาปอน Loco Roco Lumines ที่เป็นเกม original แนวใหม่
เกมพวกนี้ไม่ได้ลดคุณภาพเพราะอยู่บนพกพานะครับ คือคุณภาพกราฟิกและระบบเล่นมันเทียบเกมคอนโซลได้เลย อีกจุดที่ต้องพูดถึงคือ วัฒนธรรมการโม PSP หรือ Custom Firmware ใช่ครับ สมัยนั้นใครมี PSP แล้วใส่ CF ได้ จะโหลดเกมลงเมมได้ เล่น EMU เครื่องอื่น ดูหนังฟอร์แมตแปลก ๆ ได้หมด แม้จะเป็นเรื่องเทาๆ แต่ก็ทำให้ PSP กลายเป็นเครื่องสารพัดประโยชน์ที่เด็กวัยรุ่นทั่วโลกต้องมี ขนาดคนที่ไม่เล่นเกม ยังซื้อ PSP ไว้ดูหนังในรถตอนเดินทางเลยนะ เพราะมันพกง่าย ภาพสวยเสียงดี
ยอดขาย PSP ทั่วโลกอยู่ที่ประมาณ 80 ล้านเครื่อง ซึ่งถือว่าสูงมากสำหรับเครื่องเกมพกพา โดยเฉพาะในญี่ปุ่น PSP กลายเป็นเครื่องพกพาหลักที่ตี DS ได้หลายช่วงเลยนะ แต่เมื่อเข้าสู่ยุคสมาร์ทโฟน ความนิยมก็เริ่มลดลง เกมมือถือมาแรงขึ้นเรื่อยๆ และในที่สุด PSP ก็ถูกแทนที่ด้วย PS Vita ในปี 2011
แต่น่าเสียดายครับ PS Vita ไม่สามารถสานต่อความสำเร็จของ PSP ได้อย่างที่หวัง
แม้วันนี้ PSP จะกลายเป็นอดีตไปแล้ว แต่หลายคนยังเก็บไว้หรือซื้อกลับมาเล่นอีกครั้งในยุคเรโทร
มันคือเครื่องที่ให้ทั้งความบันเทิง เกมดีๆ และเป็นสัญลักษณ์ของความเท่แห่งยุค 2000
มีแฟนคลับหลายคนถึงขั้น mod หน้าจอ เปลี่ยนแบตใส่เมมใหม่ ลงเกมเอง จนกลายเป็นไลฟ์สไตล์ของคนรักเกมยุคคลาสสิก
และไม่ว่าอนาคตโซนี่จะกลับมาทำพกพาอีกไหม PSP ก็จะอยู่ในใจของแฟน ๆ ตลอดไปครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวของตำนานเกมพา Sony PSP ที่เราภูมิใจนำเสนอในวันนี้ครับ
ใครมีเกม PSP ในดวงใจ อย่าลืมคอมเมนต์บอกเราด้วยนะครับ ว่าเกมไหนคือที่สุดในความทรงจำคุณ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในตอนหน้าครับ พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ